สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลก็ดูได้นะคะ เพราะว่าเราพูดเรื่องของดาวจร เพราะฉะนั้นจะเป็นดวงภาพรวม ไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะ ก็เป็นดวงชาวตุลโดยรวมจะเป็นราศีหรือลัคนาก็สามารถดูได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้พูดดาวที่อยู่วงในเขาเรียกว่าดาวตอนที่พวกคุณเกิดเนี่ย อันนี้มันจะเป็นดวงส่วนตัวดวงใคร เฉพาะ เพราะจะต้องคำนวณจากเวลาเกิด แต่อันเนี้ยเราพูดในแง่ของดาวจรที่เดินอยู่ ตอนนี้ อ่านะคะ ก็จะกลายเป็นดวงภาพรวมของชาวตุลทั้งหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูว่าทำไมอาจารย์ต้องพูดถึงชาวตุลใน อ่าสิ้นปี หกสี่ จะเข้าปีใหม่ปี หกห้า เนี่ยจะเป็นช่วงที่ดีของชาว ราศีตุลหรือลัคนาตุลมากๆนะคะ เรามาดูจาก การทำงานของดาว ประจำตัวของชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลนะคะ ดาวประจำตัวของชาวราศีตุลก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยนะคะไปอยู่เรือนพันธุค่ะ นะคะ พันธุแล้วตำแหน่งอยู่ตรงเนี้ยได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะเพราะอยู่ตรงข้ามกับราชาโชค ถ้าอยู่ราศีกรกฎก็จะได้ตำแหน่งราชาโชคมาอยู่ราศีมังกรก็ได้ตำแหน่งเทวีโชค อย่างน้อยก็ถึงแม้ว่าจะให้คุณ ไม่เท่าราชาแต่อย่างน้อยก็คำว่าเทวีก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งมองว่าพระศุกร์กับพระเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันนะ แต่พระจันทร์ไม่ต้องมองก็ได้นะคะ เพราะพระจันทร์เดินสองวันครึ่ง นะคะเขาก็ย้ายราศีแล้ว เราพูดถึงดาวที่เดิน ช้านะคะ ก็หนึ่งเดือนย้ายราศีอะไรประมาณนี้ก่อนนะคะ พระจันทร์ไม่ต้องมองก็ได้นะคะ โอเคเรามาดูนะคะ พระศุกร์เนี่ย เขามาจากเรือนอะไร มาจากเรือนของตัวชาวตุลเองก็คือตนุหรือลัคนาตนุลักษ์หรือ มาจากเรือนลัคนาเขาเรียกว่าดาวตนุลักษ์คือดาวประจำตัว แล้วก็มาจากเรือนมรณะด้วย เพราะนั้นให้ความหมายยังไงนะคะมรณะมาพันธุอ่า มรณะตนุมรณะพันธุมันก็มรณะคือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็ได้นะคะ อาจจะแปลว่าชาวตุลน่ะนะคะตั้งแต่ วันที่ หก ไอ้โทษทีตั้งแต่วันที่สามธันวามาแล้วนะดาวพระศุกร์อะนะคะเลขหกคือดาวพระศุกร์นะ ก็ย้ายมาที่ราศีมังกรเนี่ยมากุมกับพระเสาร์ซึ่งได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยมันก็อาจจะแปลในแง่ของความหมายการย้ายงานย้ายบ้าน นะคะเกิดขึ้น หรือมีเกณฑ์บางคนทำอาชีพ เกี่ยวข้องกับนายหน้าขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ย คุณขายได้คุณได้เงินพระศุกร์เป็นดาวการเงินดาวความรักด้วยนะคะแปลได้หลายประเด็นแต่ถ้าเราพูดความหมายภพพันธุคือความมั่นคง คือที่ดินคือหลักทรัพย์เพราะฉะนั้นมาจากเดือนมรณะด้วยก็แปลว่าการโยกย้ายหรือการถ่ายเทการขายออกไปของทรัพย์สิน ก็ได้ถ้าใครอยากขายนะคะหรือถ้าใครเป็นนายหน้าเนี่ยก็เหมาะมากๆนะคะแล้วจะเกิดความมั่นคงถึงแม้เขาเป็นดาวคู่ศัตรูแต่เขาอยู่ในตำแหน่งคำว่าพันธุแปลว่าความมั่นคงแปลครอบครัวแปลญาติพี่น้องแปลว่าธุรกิจกงสีอะไรก็ได้หรือมองในแง่ชาว ตุลมีเกณฑ์ได้รับมรดกนะคะ มรณะพันธุได้รับมรดกได้รับธุรกิจ จากครอบครัวอย่างเงี้ยก็ได้นะคะมีเกณฑ์ได้แบบนั้นด้วยถือว่าดีมากนะถือว่าดีมากเพราะเป็นเทวีโชคและเป็นสีของดาวพระเสาร์ซึ่งพระเสาร์เดินเป็นปกติแล้วตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งเกษตรพันธุแปลความมั่นคงนั่นเองอาจารย์เลยมองดีมากๆนะคะ แล้วดาวอีกตัวหนึ่งที่จะมองในเรื่องดีดาวพระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์มาอยู่ที่ เรือนกระดุมพระนะคะเรือนกระดุมพระอยู่ราศีพิจิกเป็นเรือนกระดุมพระของชาวตุล ดาวพระอาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนคำว่าลาภะลาภะคือโชคลาภหรืองานเสริมก็ได้นะคะงานเสริมหรือการได้รับความสนับสนุนได้ได้รับความรักความเมตตาได้ด้วยนะคะแล้วก็กุมกับพระอังคารอยู่เรือนกระดุมพระพระอังคารได้ตำแหน่งเกษตรนะคะเพราะอังคารเป็นเจ้าเรือนของราศีพิจิกนะคะได้ตำแหน่งเกษตร พระอังคารมาจากเรือนอะไรด้วยมาจากเรือนปัตตานีนะคะ พอมาจากเรือนปัตตานีก็แปลหนึ่งปัตตานีคู่ครองก็ได้ได้รับความร่วมมือได้รับการสนับสนุนคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้า คนรัก นะคะก็เลยแปลความหมายดีว่า ชาวราศีตุล บางท่านอาจจะได้รับ การอุปถัมภ์จากคู่ครองคนรัก support ในเรื่องเงินได้รับลอยเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ นะคะ หรือคุณได้โชคลาภ จากการที่คนรักคู่ค้าคู่สัญญาคุณให้คุณนั่นแหละค่ะความหมายคำว่ากระดุมพระ กระดุมพระยังแปลในเรื่องของการหาเงินหารายได้อาชีพ คุณหาเงินได้ง่ายนะคะเงินเข้าตุเข้ามือเข้ากระเป๋าคุณได้ง่ายเงินถึงตัว นะคะต้องบอกว่าเงินถึงตัวเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าพระอังคารเนี่ย ได้เกษตร กุมกับพระอาทิตย์เป็นคู่ขยัน อาจจะบอกว่าคู่ศัตรูนิดหน่อย แต่ในเมื่อเขาอยู่ในภพที่ดีอาจารย์พูดดีนะคะ ยกเว้นถ้าดาวคู่ศัตรูกุมกันอยู่ภพที่เสียอริวินาศมรณะ ถึงจะแปลเสียนะคะ อ่าถึงแม้เขาจะมาจากภพที่เสียแต่มามาเดินอยู่ภพที่ดีให้แปลความหมายดีนะคะ ถึงแม้จะเป็นดาวคู่ศัตรูก็จะกลายเป็นคู่ของการ active คู่ของความขยัน คู่ของการที่จะต้องพระอาทิตย์ รักเกียรติรักชื่อเสียง พยายามที่จะทำให้ตัวเองยิ่งใหญ่นะคะตามความหมายดาวพระอาทิตย์ ลาภะกระดุมพระก็ต้องบอกโชคก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่ ถึงตัวของชาวราศีตุลนั่นเอง แล้วพระศุกร์กับพระอาทิตย์ ได้ตำแหน่ง เขาเรียกว่า ตำแหน่งโยกค่ะ หนึ่ง สอง สามเขาเรียกโยกตามตำนานโหราศาสตร์และได้คู่ สมพลค่ะ และพระศุกร์กับพระอังคารได้คู่มิตรค่ะ เห็นไหมคะว่าดาวเขาถึงกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น อาจารย์ก็จะบอกในเมื่อพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวของราศีตุลก็ต้องบอกว่าเงินถึงตัว โชคลาภถึงตัว ไม่ว่าจะได้ลาภจากคู่ครองคนรักอะไรก็ได้ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ แล้วก็นะคะใครที่โสดอยู่นะคะ ใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์เจอคนรักด้วยนะคะ และคนรักคนนี้เป็นคู่อุปถัมภ์คุณด้วย อ่าเป็นคนที่จะมา support ดูแลคุณ คุณอาจจะได้คู่คนที่มีตำหนิมาก่อน เพราะพระศุกร์มาจากเรือนมรณะ หรือแปลว่าคุณได้คู่ทางไกล อืมก็ได้นะคะ และคู่นี้พันธุแปลว่าเขาจะมั่นคง มั่นคงกับคุณ เป็นคู่มิตรที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคู่ที่จะอุปถัมภ์ ในตำแหน่งกระดุมพระถึงพันธุนั่นเองเห็นไหมคะ ไม่แน่นะใครคบหากันมานานอาจจะได้ข่าวดีว่าคนรักซื้อคอนโดซื้อรถให้ก็ได้ มีโอกาสเป็นอย่างนั้นสูงมาก นะคะ นอกจากจะบอกว่าได้ทรัพย์สินจากมรดกของ อ่าครอบครัวแล้วคุณยังได้จากคนรักอย่างเงี้ย บ้านรถที่ดินอ่ะมีโอกาสเป็นอย่างนั้นสูงอู้เฮงมากๆนะนะคะ สิ้นปีหกสี่เนี่ยชาวราศีตุลไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเทวีโชคนะคะ ทีนี้เรามามองอีกตัวหนึ่งเราก็มองในดาวตัวอื่นด้วยเนาะดาวพระพุธ อืม พระพุธเนี่ยมาจากเรือนวินาศนะ วินาศสุภะถ้ามองความหมายดีอะวินาศ แปลว่าลับๆก็ได้ สุภะ ก็อาจจะแปลในแง่ผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังคำว่าวินาศ อยู่เบื้องหลังให้การสนับสนุนคุณอยู่หัวหน้าเจ้านายดีกับคุณก็ได้มาอยู่เรือนสหชาก็คือการส่งเสริม การติดต่อการคอนแทคต่างๆนะคะและดาวพระพุธแปลว่าเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างนะคะที่คุณรอความสำเร็จอยู่ นะคะ และจะ เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นเมื่อนะคะเมื่อดาวพระพุธเนี่ย ย้ายนะคะวันที่ยี่สิบหกธันวา พระพุธเดินมาที่เรือนพันธุมากุมกับดาวพระศุกร์ตัวตนของชาวราศีตุลคู่ธาตุน้ำคู่สมพลกับพระเสาร์คู่ธาตุน้ำกับพระศุกร์ อยู่เรือนพันธุอ่ะ นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เดินเรื่องเอกสาร อะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นเอกสารงานราชการ เอกสารธนาคาร เอกสารวีซ่า อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสาร หรือใครไม่เรื่องใครใครมีเรื่องคดีความฟ้องร้องอะไรก็ได้นะคะ จะเกิดความสำเร็จคุณผ่านลุล่วง นะคะ พระศุกร์กับ พระพุธคู่ธาตุน้ำเนี่ยยังแปลว่าคู่เงินด้วย นะคะคู่เงินก้อนใหญ่เห็นไหมพระเสาร์ก็ได้เกษตรในตำแหน่งพันธุ บอกเลยว่าปังมากๆนะคะ แล้วพระอาทิตย์เนี่ย อ่าจะย้ายไป ราศีธนูนะคะ ในวันที่สิบหกธันวาคม พระอาทิตย์ไปอยู่ที่เรือนสหชะเรือนของพฤหัสก็ไม่ได้เสียนะคะ ลาภะพระอาทิตย์มาจากลาภะสหชะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าได้รับความร่วมมือได้รับความช่วยเหลือการดีลงานการคอนแทคต่างๆได้รับการสนับสนุนหรือคุณจะเดินทางไปไหนก็ได้ มาอยู่เรือนของดาวพฤหัสและก็ เป็นคู่มิตรกับพฤหัสนะคะโยกถึงกันดาวถึงกันให้ความหมายดี นะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็สำเร็จผู้ใหญ่อุปถัมภ์อยู่แล้ว นะคะถึงแม้ว่าพฤหัสนะคะอีกความหมายหนึ่งมาจากเรือนอรินี่แหละอาจารย์นึกบอกว่าเรื่องสัญญาเอกสารหรือใครมีเรื่องคดีความไม่ใช่ทุกคนนะเพราะเป็นดวงภาพรวม ก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาได้หมด นี่คือมองข้อดีมากๆเลยนะคะ ในแง่ของดวงดาวที่ที่ให้คุณที่จะเกิดขึ้น นะคะ ในเดือนธันวาคมเนี่ยนะคะเราพูดถึงเดือนธันวาคมสิ้นปีนี้เลยนะคะว่า สิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้น จงเปิดแขนรับอ้ารับ รับพลังงานโชคลาภได้เลยค่ะชาวตุลคุณร่ำรวยปังมากๆแทบจะทุกด้านก็ว่าได้ นะคะแทบจะไม่มีปัญหาเลยอาจารย์มองงั้นนะไม่มีปัญหาเลยต่อไปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมรับทรัพย์ก้อนโตๆก้อนใหญ่ๆได้เลยนะคะก็ขอให้ ชาวราศีตุลลัคนาตุลหรือท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของอาจารย์มีความสุขประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านหวังมุ่งมา่ปรารถนานะคะอย่าลืมถ้าถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจนะคะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ